จาก Data นี้อยากจะให้มีข้อมูลเหล่านี้เพิ่ม ซึ่งต้องไปดึงจากตารางอื่นจาก สอง ไฟล์นี้ วันนี้เราจะมาดูเทคนิค Power Query ในการดึงข้อมูลจากต่างไฟล์เข้ามาไว้ในไฟล์เดียว เทคนิคการดึงข้อมูลแบบนี้เราเรียกว่า merge query ตอนนี้เราได้ดึงข้อมูลจากทุกชีตเข้ามาแล้ว จะสังเกตว่าตอนนี้เรามีข้อมูลของทุกเดือนจนถึงเดือน December จากนั้นเรามาดูต่อไปว่าถ้าเราจะวิเคราะห์ข้อมูลต่อไป สิ่งที่น่าสนสิ่งที่เราน่าจะสนใจต่อไปก็คือว่าสินค้าเหล่านี้ที่ขายเนี่ยขายที่จังหวัดนี้แล้วใครเป็น manager ใครเป็นคนดูแลจังหวัดเหล่านี้อยู่ ใครเป็นเซลล์ที่ขายของอยู่ จากนั้นขายได้จำนวน ห้าสิบห้า ชิ้น เก้าสิบห้า ชิ้น สี่สิบแปด ชิ้นเนี่ยอยากจะรู้ว่าสินค้าเหล่านี้เอาจริงๆขายได้กี่บาท มันต้องมีข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มมาประกอบ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราต้องการก็คือข้อมูลเหล่านี้ ก็คือใครเป็นคนขายครับ sales person cost หรือต้นทุนสินค้า เพื่อที่เราจะไปหามูลค่าเงิน แล้วเราก็อยากจะรู้ว่าสินค้าเหล่านี้อยู่ใน category ไหน ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันจะอยู่ในอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในไฟล์หน้าตาแบบนี้ ไฟล์ของ products ก็จะประกอบด้วย product detail ก็จะประกอบด้วยชื่อของมัน category ของมัน แล้วก็ราคาต่อหน่วยของมันนะครับ จากนั้นก็มีอีกไฟล์หนึ่งซึ่งเป็นไฟล์ที่ชื่อว่าเป็น manager list ซึ่งจะบอกว่าในแต่ละสาขาในแต่ละจังหวัดเนี่ยใครเป็นเซลล์ที่ดูแลอยู่ อย่างนี้ในภาคตะวันออกมี สอง จังหวัดที่ขายอยู่คือชลบุรีกับจันทบุรี ชลบุรีคือคุณสมบัติเป็นคนขายนะครับ แล้วจันทบุรีคุณสุชาติอย่างเงี้ยนะครับ ภาคเหนือนะครับก็มีคนขายอยู่ สอง คนนะครับ ขายอยู่หลายจังหวัด สี่ จังหวัด อนุชาขาย สาม จังหวัดนะครับ เชียงใหม่เชียงรายแล้วก็แพร่ เราอยากจะได้ข้อมูลเหล่านี้เข้าไปไว้ในตารางทางซ้ายมือของเราด้วย Power Query เราเริ่มเลยว่าแล้วผมปิดไฟล์ทุกไฟล์ออกไปนะครับ จากไฟล์นี้ที่เราทำ Power Query เสร็จแล้วในคราวที่แล้ว รอบนี้เราก็จะดึงข้อมูลเข้ามาว่าแล้วผมก็ไปที่เมนู Query แล้วก็ Edit Query ของผมนะครับ มันก็จะพาเรามาที่หน้า Power Query ของเราที่เราทำเสร็จไว้แล้ว จากนั้นดึงข้อมูลเพิ่มเข้ามานะครับ ผมก็ไปที่ New Query เลือก From File นะครับ From Excel Workbook แล้วก็ไปเลือก Data ผมเก็บไว้ที่นี่ครับ Folder Database จากนั้นผมก็ดึง Manager List เข้ามาก่อนครับ กด Import Power Query ก็จะดึง Data เข้ามาให้เราเหมือนกันครับ คลิก Sheet กดโอเค ก็จะดึงนี่คือ Manager List ของเรานะครับบรรทัดบนสุดเนี่ยครับยังไม่ขึ้นไป Header แล้วผมก็ Promote Header มาเลยนะครับ Use first row as header แบบนี้ เรียบร้อยผมเปลี่ยนชื่อชีตด้วยนะครับ อันนี้ชื่อว่า Manager List ครับ ก็ตั้งชื่อไป Manager List เราก็จะได้ไม่งง Query ใช่ไหมครับ Change Type ผมไม่ทำ ต่อไปผมก็จะดึง Query อีกตัวหนึ่งเข้ามาครับ เป็น Query ของยอดขายจอรายละเอียดสินค้าครับ ก็ Product Detail กด Import แล้วก็ดึงชิ้นหนึ่งเหมือนกันกดโอเค แล้วก็ดึงเข้ามาแล้วไฟล์ก็ Promote Header ได้เรียบร้อยดีนะครับ Change Type ผมไม่ต้องการเปลี่ยนชื่อนะครับ ขอเปลี่ยนชื่อเป็น Product Detail เราได้ Data เพิ่มมา สอง ก้อนแล้ว ตอนนี้เราอยากเอา Data จาก สอง Table เนี่ยให้มันเข้าไปอยู่ในชีต November Jan ถึง November คลิกเลือกที่ Jan November ไปเมนูชื่อ merge query ครับ การเอา Data มาต่อกันในทางขวาง ในทางขวางคือต่อไปทางนี้นะครับ ในทางนี้เราเรียกว่าเป็นการทำ merge query แต่ถ้าเราต่อลงไปข้างล่างเราเรียกว่า append query กรณีนี้ผมอยากจะต่อไปในทางขวาง เพราะผมอยากจะเอา manager list มาต่อเข้าไปในตารางนี้นะครับเลือก merge query ว่าแล้วมันก็บอกว่านี่นะตารางหลักของเราคือตารางนี้ ตารางข้างบนนี้ ตารางยอดขาย จากนั้นตารางรองที่เราอยากดึงคือ manager list แล้วมาให้กำหนดความสัมพันธ์ระหว่าง สอง ตารางนี้ว่าจะเอาตัวอะไรเป็นตัวกำหนดความสัมพันธ์ว่าตาราง หนึ่ง กับตาราง สอง มาเกี่ยวข้องกันยังไง สิ่งที่เกี่ยวข้องกันสองตารางนี้คือคำว่า province ครับ ตารางบนก็มี province ตารางล่างก็มี province เราอยากจะเอาข้อมูลบางส่วนของตารางข้างล่าง ที่มันตรงกับ province ของตารางข้างบน เอาข้อมูลเหล่านั้นไปต่อใส่ตารางข้างบน รูปแบบการเชื่อมต่อความสัมพันธ์นี้ เราเรียกการสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง สอง ตารางนี้นะครับ Join kind มีทั้งหมด หก แบบรูปแบบนี้บอกว่าให้ดึงข้อมูลจากตารางข้างบนมาทุกตัว แล้วเอาสิ่งที่ตรงกันจากตารางข้างล่างเอามาเติมเข้าไปในตารางข้างบนมาแล้วผมกดโอเค มันก็จะบอกว่ามันเชื่อมตารางให้แล้วนะ เป็นตารางเป็น table expand ออกไปคือนะครับ ผมติ๊กบอกว่าไม่เอา header ไม่อยากสร้าง prefix header province ผมไม่เอา ผมอยากได้ geography province ไม่เอาแล้วก็อยากได้ salesperson โอเค เราได้ข้อมูลของ geography ซึ่งบอกว่า อ๋อ เชียงรายอยู่ในภาคเหนือ ชลบุรีอยู่ในภาคตะวันออกอย่างนี้นะครับ ก็คุณอนุชาเป็นคนดูแลภาคเหนือ ซึ่งเป็นคนดูแลจังหวัดเชียงราย คุณสมบัติดูแลภาคตะวันออก ซึ่งเป็นคนดูแลจังหวัดชลบุรีนั่นเอง เสร็จหนึ่งตารางแล้วนะครับ ดึงข้อมูลมาใส่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็จะดึงข้อมูลอีกตารางหนึ่งคือ product detail เข้ามาใส่ในนี้ด้วย ว่าแล้วผมอยู่ที่ตารางหลักเหมือนเดิม จากนั้นก็ merge query แล้วบอกว่าไปหยิบตารางที่ สอง เข้ามาคือ product detail สิ่งที่เชื่อมระหว่าง สอง ตารางก็คือ product name กับคำว่า product name นะครับ ชื่อสินค้า join type ผมใช้ left outer เหมือนเดิม กดโอเค แล้วเราก็ expand ข้อมูลออกมา ไม่เอา product name เพราะเราจะเอา category กับ unit price มา กดโอเค เราก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเข้ามาอีก สอง คอลัมน์ก็คือ category กับ unit price เพราะ unit price เป็นแบบ หนึ่ง สอง สาม A B C หนึ่ง สอง สาม แปลว่ายังไม่จัดรูปแบบ data type ตัว unit price ควรจะเป็นตัวเลขแบบมีทศนิยมนะครับ เพราะเป็นราคาต้นทุนสินค้านะครับ ก็แบบนี้ category อันนี้ก็ควรจะเป็น text เลย เพราะเป็นชื่อของสินค้าหมวดสินค้าเรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมอยากจะรู้ว่าสินค้านี่ขายได้ ห้าสิบห้า ชิ้น คิดเป็นเงินกี่บาทนะครับ unit price คือ สิบแปด บาท ขายได้ ห้าสิบห้า ชิ้น ก็คือเอาคอลัมน์นี้ คอลัมน์นี้คูณกัน คอลัมน์นี้ผมขอเปลี่ยนชื่อเป็น คิว ที วาย เพราะ quantity การขายปริมาณการขายได้ ก็เลย add คอลัมน์ไปหนึ่งคอลัมน์ บอกว่า amount A A M O U N T amount จากนั้นก็คลิกที่นี่ไปเลือกเลือก quantity ก่อนนะครับ ไปคูณกับ unit price ก็คือราคาต่อหน่วยแบบนี้ กดโอเค เราก็จะได้มูลค่ามาเป็นแบบนี้ มูลค่าการขายก็เป็นทศนิยม ฉะนั้นเราก็ใส่เป็น หนึ่งจุดสอง เป็น amount ไปแบบนี้ เราก็ได้ว่าสินค้าแต่ละตัวขายได้กี่บาท จากนั้นเราก็เอาข้อมูลออกไปที่ Excel ของเราเหมือนเดิม เราก็ไปที่ Home Close and Load ออกไป ข้อมูลเหล่านั้นก็จะมารวมกันในตารางนี้ให้เราแบบนี้นี่นะครับ ก็จะข้อมูลมาครบเลยนะ แล้วก็มี มีสองแถม สองชีตมาด้วย ซึ่งเราไม่ต้องการสามารถลบทิ้งได้ก็ delete ไป ก็จะเหลือแค่ชีตเดียว ซึ่งเป็นชีตที่รวม Data ทั้งหมดของเราที่จบตรงนี้ จากนั้นก็จะมีข้อมูลเหล่านี้เพิ่มมาให้จากอีก สอง ตาราง จากนั้นเราได้ข้อมูลครบแล้ว เราก็พร้อมที่จะไปทำการวิเคราะห์ข้อมูล วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ Smart Excel for Better Life เก่ง Excel เพื่อชีวิตการทำงานที่ดีครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ